แนะนำปัตเตอร์เลียนขึ้นทรงเสียงเงียบแรงนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลย M3 Pro นะคะ ว้าวนี่นะคะ ข้างในก็จะมาแบบนี้ให้เราเลยนะ ตัวนี้จับได้ถนัดมือนะคะ น้ำหนักพอดีมือมากๆเลยนะ การเปิดของเขาอยู่ที่ตรงกลางนี้เลยค่ะ เปิดได้เลย ว้าว เสียงเงียบแรงแบบนี้เลยนะคะ การปรับเขานะปรับนะคะ มีเสียงแก๊กแก๊กให้เรานะคะ ว่าเราปรับได้ถึงขนาดไหนนะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นอัปเกรดเป็นฟันเฟด M1 Fade นะ ตัวนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ เวลาที่เราจะตัดทรงเรียนนะคะ ฟันก็จะไม่ร้อนเร็วนะคะ หรือไว้ขึ้นเปิดทรงตัวนี้นะคะ ผมหนาผมบางเอาอยู่มากนะ ตัวนี้ไว้เปิดทรงนะคะ แนะนำเลยนะ และรอบเขานะอยู่ที่นะคะ มอเตอร์เขาอยู่ที่ 8,800 รอบเลยค่ะ ตัวนี้นะ แบตของเขาคือโหมาให้เราถึง 4,500 มิลลิแอมนะ ใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงนะคะ รุ่นนี้นะ โอ้โห สวยงามมากนะ จับได้ถนัดมือสุดๆนะคะ ถ้าใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่จะซื้อไปตัดเองที่บ้านนะคะ แนะนำเลยนะ รุ่นนี้นะ หรือมืออาชีพนะคะ ที่อยากจะใช้งานนานๆ ยาวๆนะ ตัวนี้ถือว่านานสุดๆเลยนะ ใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมง ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ฟันไม่ร้อนเร็วนะคะร่องลึกร่องยาวแบบนี้ร่องใหญ่แบบนี้สวยงามจริงๆนะ ช่างมีนาอัปเกรดให้แล้วนะคะ ฟันเขานะคมจริงๆนะคะ ตัวนี้นะ และนี่นะคะ เรามาดูฟันรองเขาเลยนะ ฟันรองเขานะ เป็นฟันรองแบบกิ๊บแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ฟันรองนะคะให้มาถึง 8 เบอร์เลยนะ มี 1.5 0.5 โห เป็นกิ๊บแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เป็นกิ๊บนะคะ เวลาที่เราจะใส่กับฟันรองนะคะ มันจะใส่ได้เป๊ะนะคะ มันจะไม่หลุดง่ายนะ ตัวนี้จะยึดให้เรานะคะ ใช้งานได้ดีมากนะ ฟันรองแบบพรีเมียมอย่างนี้นะคะ แนะนำเลยนะ 8 เบอร์นะคะ ที่เขาให้มานะคะ ฟันรองถือว่าเยอะจริงๆนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีแท่งชาร์จให้เราด้วยนะทุกคน แท่งชาร์จนะ สวยงามจริงๆตัวนี้นะคะ แท่งชาร์จชาร์จได้เลยนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้ โอ้โหนะ เวลาที่เรานะคะทำงานเสร็จแล้วนะไว้ชาร์จแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่จะสะดวกนะคะ ใช้แบบสายชาร์จ ตัวนี้สายชาร์จให้มายาวสุดๆนะ สายชาร์จตัวนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ สายใหญ่สายยาวนะคะ ไม่เสียง่ายแน่นอนนะคะ สายชาร์จเขานะคะ มีคุณภาพจริงนะ สายแบบยาวมากนะ ถ้าใครที่แบบชาร์จแบตแล้วก็หมดเนี่ย ก็สามารถที่จะเติมแบตแล้วชาร์จได้เลยนะตัวนี้นะ แต่มันจะไม่หมดง่ายๆ เพราะว่าตัวนี้ใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยทุกคน และที่สำคัญนะคะ แปรงปัดด้วยนะทุกคน อุปกรณ์เขาถือว่าเยอะจริงๆนะคะ ให้มาแบบคุ้มจริงๆนะคะสำหรับตัว M3 Pro นะคะ อุปกรณ์เขานะ ได้มาเยอะแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะ อุปกรณ์เขานะโห ถ้าใครสนใจนะคะ อุปกรณ์เยอะๆนะคะ หรือว่าตัวตัดคมๆนะคะ ขึ้นทรงสวยๆนะ ช่างมีนาแนะนำตัวนี้เลยนะ M3 Pro นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ